สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พบกับรายการถกข่าวสาวประเด็นค่ะ กับดิฉันเด็กหญิงกัญญาณัชชัยฤกษ์
และกับผมเด็กชายโชติพัฒน์หนูเยาครับ กับวันนี้มาในประเด็นสถานการณ์เสี่ยงต่อการมีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียน คือสถานการณ์ที่อาจจะนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ปลอดภัย หรือการมีเพศสัมพันธ์ที่อาจจะนำไปสู่การตั้งครรภ์ไม่พร้อม หรือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ โดยมีปัจจัยหลักๆดังนี้ คือ หนึ่ง การกระตุ้นเร้าอารมณ์ทางเพศ ปัจจัยที่กระตุ้นเร้าอารมณ์ทางเพศได้แก่ ช่องทางรับสัมผัสถูกกระตุ้นทำให้เกิดอารมณ์ทางเพศได้ประกอบด้วยห้าช่องทางคือ หนึ่ง ตาการมองเห็น เช่นการเห็นภาพลามกอนาจารหรือสื่อยั่วยุทางเพศ สอง หูเป็นการได้ยิน ไม่ว่าจะเป็นคำพูดเชิญชวนเกี่ยวกับเรื่องเพศ เช่นรูปร่างขนาดของอวัยวะเพศ สาม จมูกเป็นการได้กลิ่นฮอร์โมนของเพศที่ตนเองสนใจ หรือน้ำหอมจากผู้ที่ตนเองชอบ สี่ การสัมผัส การอุบกอด การจูบ ทำให้เกิดความเคลิบเคลิ้มและเกิดอารมณ์ทางเพศได้ง่าย ห้า ความคิดและจินตนาการ เป็นช่องทางรับสัมผัสที่สำคัญที่สุด เพราะความคิดเป็นตัวควบคุมให้มนุษย์เกิดความยับยั้งชั่งใจ ไม่ให้เกิดอารมณ์ทางเพศ หากมีการมองเห็น การได้ยิน การได้กลิ่น การสัมผัส และมีความคิดร่วมด้วย ก็จะเป็นสิ่งกระตุ้นทำให้เกิดอารมณ์ทางเพศ และนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ได้ ดังนั้นช่องทางรับสัมผัสการกระตุ้นเร้าอารมณ์ทางเพศ จึงมีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกัน วัยรุ่นจึงควรระมัดระวังตนเอง ไม่ให้เข้าไปอยู่ในสถานการณ์เสี่ยงที่กล่าวมา สอง การอยู่ในที่ลับตาคน ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครได้ยินเสียง เช่น อยู่ในบ้านตามลำพังเพียงสองคน อยู่ในห้องด้วยกันสองต่อสอง ปิดประตูมิดชิด อยู่ในที่ที่มีต้นไม้บังห่างไกลผู้คน อยู่ในห้องเรียนช่วงเวลาพักหรือช่วงเลิกเรียน สถานที่ที่กล่าวมาเป็นสถานที่ที่เสี่ยงต่อการมีเพศสัมพันธ์
สาม การเที่ยวในสถานบันเทิง สถานบันเทิงเริงรมย์ที่มีวัยรุ่นบางกลุ่มเนี่ยไปเที่ยวกันในยามค่ำคืน มักมีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยเฉพาะเหล้า เบียร์ การสูบบุหรี่ และการเสพสารเสพติด สถานบันเทิงต่างๆ เป็นสถานที่ที่มีการมั่วสุมของมึนเมา หลายครั้งที่นำไปสู่การก่ออาชญากรรม การติดสารเสพติด และส่งเสริมให้มีการมั่วสุมทางเพศ เช่น สถานที่นั่งภายในมุมมืด วัยรุ่นอาจถูกชักชวนโดยเพื่อนให้ทดลองทำในสิ่งที่แปลกใหม่จากสิ่งการเคยกระทำ อาจเสพสารเสพติดหรือยั่วยุให้มีเพศสัมพันธ์โดยไม่เกรงผู้คนพบเห็น เนื่องจากสภาพภายในมืดและขาดความสนใจซึ่งกันและกัน ถึงแม้ว่าบางคนเพิ่งรู้จักกัน ก็อาจพากันไปมีเพศสัมพันธ์ได้ด้วยฤทธิ์แอลกอฮอล์หรือสารเสพติด หรือถูกล่อลวงโดยพาไปส่งที่บ้าน แล้วมีการล่วงละเมิดทางเพศดังข่าวให้เห็นอยู่ในปัจจุบัน สี่ การคบเพื่อนเที่ยวเตร่วัยรุ่นเป็นวัยที่สนุกสนาน มีความคิดเป็นของตนเอง มีการพบปะเพื่อนฝูงมากมาย ทั้งเพศเดียวกันและเพื่อนต่างเพศ ซึ่งไม่ใช่เรื่องน่าเสียหายถ้าเป็นเพื่อนสนิทกันที่มีความหวังดีต่อกัน แต่หากเพื่อนชวนเที่ยวเตร่ดึกดื่น ชักชวนดื่มสุรา สูบบุหรี่ นำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสม ทำให้ตนเองและพ่อแม่ผู้ปกครองเดือดร้อน หรือการพบปะพูดคุยกับคนที่ไม่รู้จักกันดีพอ เช่น เพื่อนที่คุยกันทางอินเทอร์เน็ต ขอนัดพบส่วนตัว และหลอกลวงจนมีเพศสัมพันธ์หรือข่มขืน ซึ่งมีข่าวปรากฏตามสื่อต่างๆบ่อยครั้ง ดังนั้นการเลือกคบเพื่อนที่ดีจะชักชวนหรือส่งเสริมซึ่งกันและกัน เพื่อการศึกษาเล่าเรียนให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ